สวัสดีค่ะ อัมพร ปกรณ์รัตน์ อายุ หกสิบห้า ปี อยู่จังหวัดแพร่ค่ะ มีปัญหาสุขภาพเป็นไวรัสตับอักเสบซี ความดันโลหิตสูง ไขมันพอกตับ หัวใจเต้นผิดจังหวะ มีอาการของตับอักเสบไวรัสซีก็คือปวดทั้งเนื้อทั้งตัว เวลาเราจะเหยียบพื้นนี่เท้าเหมือนกับมีเข็มทิ่ม ทำให้ปวดทรมานมากเลยค่ะ รักษามา สิบห้า ปีหมดค่าใช้จ่ายไปประมาณ สองล้านกว่า ได้รู้จักกับบาลานซ์ออยล์ ได้ทานไปสองชุดค่ะ อาการ อาการของโรคไวรัสซีก็คือจะมีตับแข็งด้วยนะคะ ตับแข็งก็ดีขึ้น ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาคุณหมอบอกว่าตับแข็งมันดีขึ้น แล้วก็มีไขมันเกาะตับก็ลดลงค่ะ แล้ววันที่ สิบหก พฤษภาที่ผ่านมา ก็ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลยุพราชเด่นชัยค่ะ คุณหมอตรวจเกี่ยวกับเรื่องความดันสูง แล้วก็มีไขมัน ตอนนี้คุณหมอบอกว่าความดันปกติ คุณหมอก็เลยไม่ให้ทานยาแล้วค่ะ แล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะตอนนี้ก็หายไป อ่า ดิฉันก็อยากจะ อยากจะแนะนำทุกคนที่มีอาการเหมือนดิฉันให้ลองมาทานบาลานซ์ออยล์ดู ตอนนี้ดิฉันสุขภาพดี ดิฉันขอบคุณบาลานซ์ออยล์มากค่ะ ที่ทำให้ดิฉันได้สุขภาพที่ดีกลับคืนมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ